สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสำหรับนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับ อัปเดตกันต่อนะครับกับนุ่นรุ่นหนุนดวงครับนะกับพระปิดตายกช่อฟ้าที่ระลึกนะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับนะพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมครับวันนี้ครับมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับนะพิมพ์นะครับรุ่นนี้จะมี2พิมพ์นะพิมพ์หนุมานกับพิมพ์ ปืนไขว้นะครับนะประธานฝ่ายฆราวาสเป็นแม่ทัพภาคที่2นะครับประธานฝ่ายสงฆ์เป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามาเริ่มจากรายการแรกครับนะเดี๋ยว EP นี้จะต่อนะฮะจะแทรกให้นะครับจะแทรกโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยแล้วกันนะครับพี่ชายนะครับนี่ฮะ เริ่มจากรายการที่1ฮะรายการที่1ครับนี่ฮะ รายการที่1ครับเป็นรายการนี้ครับเลข code number หมายเลข4นะฮะตอกโค้ดโคตรเทพครับรายการนี้ตะกรุดล้อมครับนะ6ดอกนะครับและกำไลข้อมือ1ดอกครับนะเนื้อองค์ดำใบลานครับผิวนะครับนะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ รายการนี้รายการที่1นะครับ ด้านหลังปัดทองนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันที่300นะครับแบ่งปันที่300บาทนะครับนี่ฮะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่2นะครับรายการที่2เลข code number 88นะฮะ รายการที่2เลข code number 88ฮะ รายการนี้เป็นองค์แดงครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่2เลขสวยเลยพี่นะเลข88เลยนะครับรายการนี้ก็300บาทนะครับรายการที่2นะครับนี่ ต่อมารายการที่4ด้านหลังเป็นปืนไขว้ครับรายการที่4ด้านหลังรายการที่3ด้านหลังเป็นปืนไขว้ครับเลข code เบอร์30ฮะ เนี่ยฮะเนื้อเดียวกันนะพี่นะแต่รายการนี้เป็น คนละพิมพ์ฮะ นี่เอาไปคู่เลยนะผมว่าสวยเลยนะครับ นี่ฮะ เอาไปพี่ชายองค์นี้300บาทแต่ถ้าให้พี่คู่กันนะเอาไป500นะครับถ้าให้พี่คู่กันเอาไป500ครับเป็นรายการเดียวกันนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการ ที่4ครับ เนี่ย44รายการนี้เป็นเนื้อดำครับ นี่ฮะ เนื้อดำใบลานครับนะเป็นลานพื้นผิวสายรุ้งฮะ นะฮะ ตะกรุดล้อม6ดอกครับกำไลข้อมือคู่หนึ่งฮะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์25ครับรายการนี้ก็300บาทนะครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้ครับเนื้อผิวนะครับองค์ดำใบลานหนุมานเลขโค้ดเบอร์106ฮะ นี่ฮะองค์ดำใบลานมีโค้ด2จุดนะฮะ และก็ตะกรุดล้อม8ดอกนะกำไลข้อมืออุดโค้ดตรงสะดือฮะและก็แข้งอีกฮะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่อยู่ที่350นะฮะ องค์นี้แบ่งปันอยู่350บาทนะพี่นะรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้ก็350บาทเช่นกันพี่นะตะกรุดล้อม8นะฮะโค้ด2นะครับฝังพลอยตรงกลางครับนะฮะกำไลมือแข้งด้วยฮะเลขโค้ดเบอร์19ครับ รายการนี้ปืนไขว้ครับรายการที่6นะครับ นี่ฮะ350บาทนะครับรายการที่6นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7ครับ นี่ฮะรายการที่7เป็นเงินนะนี่ฮะเงินล้อม6ดอกนะครับแข้งเงินกำไรเงินครับอุดโค้ดสะดือฮะ เลขคนเบอร์28รวมกันด้วยนี่ฮะ โอ้โหหลังหนุมานสวยๆครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่ครับเงินเต็มสูบฮะ นี่ สวยๆเลยนะครับรายการนี้ นะครับ องค์นี้เงินเต็มสูบนะครับเอาไป400บาทเลยครับนะเงินเต็มสูบพี่เงินกำลังแพงนะเงินจะถึงแสนแล้วนะพี่ต้องโลหนึ่งนะ ต่อมาครับรายการที่8นะครับ รายการที่8รายการนี้เป็นหลังปืนไขว้ครับเลขโค้ดเบอร์10ครับรายการนี้เอาไป400บาทนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นคู่กันนะพี่นะแต่คนละพิมพ์นะสำหรับคู่นี้นะครับแจ้งได้นะครับนะผมให้ที่650นะครับคู่นี้ให้ที่650สวยมากนะครับ ต่อมาครับรายการที่9ครับรายการที่9องค์เขียวนะครับ เหนียวซับนะฮะ ล้อม6ดอกเงิน6ดอกกำไรแล้วแข้งนะครับเงินนะฮะเลขโค้ดเบอร์133ฮะ รายการนี้ก็400บาทนะครับรายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่10ครับนี่ที่10องค์นี้เป็นดำใบลานเลยครับ นี่ฮะเนื้อดำใบลานโหดๆเลยครับเหลืออยู่องค์เดียวพี่หลังปืนควายเลขโค้ดเบอร์115ครับ รายการนี้ก็400บาทครับเหลืออยู่1องค์นะฮะถ้าพี่จับคู่องค์ไหนแจ้งได้ครับเดี๋ยวน้องพิเศษให้นะครับรายการนี้เป็นรายการที่10นะฮะ ต่อมารายการที่11ครับรายการที่11เนื้อก้นคกตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะครับ ติดจีวรเลขโค้ดเบอร์23ครับรายการนี้220บาทนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่2ครับ12 13นะครับเป็นเนื้อว่านปูเลือดนะครับ นี่ฮะ กำไลทองทิพย์นะครับสะดือทองทิพย์นะครับแข้งทองทิพย์ครับเป็น2พิมพ์พี่ นะครับเลขคนเบอร์108กับเลขคนเบอร์85ครับ คู่นี้ครับนี่ฮะใครรับแจ้งได้พี่แยกองค์ละ250แยกองค์ละ250ใครรับคู่นี้ผมให้ที่350ครับ ใครรับคู่นี้ผมจัดโปรให้ที่350บาทได้1คู่ครับนี่ฮะ ใครรับแจ้งได้นะครับนะเดี๋ยวผมเอาโปรสอดแทรกให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปครับเป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14กับ15รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกครับ แยกองค์นะครับนะเหมือนเมื่อคู่เลยตะกรุดทองทิพย์นะครับแข้งทองทิพย์นะสะดือนะครับเนื้อก้นคกนะครับสวยๆเลยนะครับเลข code number หมายเลข14กับเลข code number หมายเลข18ครับ นะองค์เดียวครับแยกองค์ละ250บาทนะครับแต่ให้พี่ยกคู่ผมให้350ฮะ ยกคู่ผมให้350บาทนะครับเลือกได้เลยพี่ชายองค์ที่14กับองค์ที่15ต่อมาครับรายการที่16กับรายการที่17ครับ16กับรายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อดำบาลานนะฮะเป็นเนื้อดำบาลานโรยพอยเสกครับกับเนื้อดำบาลานโรยพอยเสกในคุกจีวรทั้งคู่ฮะ นะฮะหลังหนุมานเลข code number 67หลังปืนควายเลข code number 70ครับนี่ฮะเลือกได้เลยพี่นะถ้าองค์เดียวนะองค์ละ200บาทแต่พี่จับคู่300พี่ถ้าพี่จับคู่ผมให้300พี่นะเอาไปฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการนี้ครับเนื้อดำบาลานใน ตะกรุดทองทิพย์นะครับแข้งทองทิพย์นะครับกำไรทองทิพย์นะอุดโค้ดนะครับนี่ครับ รายการนี้รายการที่18นะครับ250 บาทนะครับเลขค้นเบอร์36รวมไปที่9ครับเหลือองค์เดียวพี่นะครับรายการนี้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่19รายการที่9รายการนี้เดินตามไปลานคุกจีวรหลวงปู่ตะกรุดเงินแท้2ดอกเลขค้นเบอร์97ฮะ เลขค้นเบอร์97รายการนี้จีวรเนี่ยที่พี่เลี่ยมกรอบนะ เลี่ยมกรอบ50 บาทเอ้ย60 บาทเท่านั้นพี่เลี่ยมกรอบ60 บาทที่พี่นี่นะพี่เลี่ยมเถอะนี่ องค์นี้จีวรแน่นๆเลยแนะนำฮะ องค์นี้ถือว่าสวยอีกหนึ่งองค์นะองค์นี้ขอ250 บาทครับพี่ชายรายการที่19ต่อมารายการที่20ครับ รายการ20รายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับสบู่เลือดนะครับติดจีวรหลวงปู่โรยพลอยเสกนพเก้าเลขคนเบอร์76ด้านหลังหนุมานฮะรายการนี้เอาไป220 บาท รายการนี้220 บาทครับพี่ชายรายการ20นะครับ นะพี่ๆบอกว่าจัดโปร500ให้หน่อยนี่วันนี้ผมจัดให้อีกหนึ่งชุดนะ วันนี้ผมจัดโปร500ให้หนึ่งชุดครับนี่ เอาไปพี่รายการนี้ครับ นี่ครับ รายการนี้เป็นรายการที่1 22 23นะครับ21 22 23นะครับองค์นี้21 200 บาทองค์นี้22 220องค์นี้23 250 บาททั้งหมดรวมนี้เกือบ700ครับคู่นี้ใครรับ500 บาท คู่นี้ใครรับ500 บาทครับรายการนี้กัน21 22 23ถ้ารับชุดนี้500 บาทพี่นะตัวนี้จัดให้อีกหนึ่งชุดครับนะใครไวใครได้นะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการ24รายการนี้ครับ เลขคนเบอร์129ครับรายการ24นะครับตะกรุดทองทิพย์นะครับแข้งทองทิพย์อุดโคตนะฮะ นี่ฮะสวยๆพี่ชายและรวยพลอยเสกนพเก้าเลขคนเบอร์129ครับกับรายการนี้เนื้อเขียวโภคทรัพย์ครับรายการนี้เอาไป250 บาทเช่นกันเลยพี่ นะเอาไป250 บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับนี่ นะครับสำหรับวันนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับ24รายการชอบถูกใจรายการไหนแจ้งมาได้เลยสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ